เอาหญ้าบักเขือเด้อจ้า วันนี้มาเอาหญ้าบักเขือจ้า หญ้าพริกหญ้าบักเขือเด้อพี่น้องเอ้ย มา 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 ปลูกไว้พอได้กิน กำลังสิเป็นหมาก กำลังออกดอก เขือบักพริก กำลังออกดอก ออกหมาก บักพริกออกหมาก ต้นน้อยๆ หมากดกๆ เอาหญ้ามันจ้ะ เดี๋ยวมันหกหลาย เอาหญ้ามันก่อน หากันมา หากันเด้อพี่น้องเอ้ย ปลูกไว้พอได้กินไปนำ พอบ่ได้ซื้อเพิ่น บ่ได้ไปขายของก็มาเอาหญ้าพริกบักเขือมื้อนี้ เอาหญ้าบักพริกบักเขือ ผักอันนอกมันเกิดเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย ถากหญ้าให้มัน แล้วก็ใส่ฝุ่น ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย มีพื้นที่ว่างเอาเจาะนี่แหละพี่น้อง พอได้ปลูกกิน เฮ็ดสวนบักสีดา ปลูกกินไปนำ พอได้ซื้อเพิ่น แนวละเล็กละน้อย ผักก็ปลูกบ่ทัน มีสองเฒ่า เฮ็ดบ่ทันพี่น้องเอ้ย พอได้กิน ยังไปขายของแล้วก็แล้ว สีดาเมิดหมาก ผักหมากนี่ มันก็ได้เล็มขาย ทีละ 4 โล 5 โล คันได้ใหญ่ เฮ็ดของไปขายพี่น้องเอ้ย บ่เฮ็ดของขายก็เฮ็ดแต่สวนก็บ่มีเงินเนาะ เฮ็ดเงินหาเงินไปพร้อม มันบ่มีรายได้เด้ คันบักสีดาบ่ออก ไปขายฮอดสีดา พอขายก็จั่งไปขายบักสีดา สีดาบ่หลายขายเอา เฮ็ดบ่ไหวสองคน ผู้หนึ่งก็บ่แข็งแรง ผู้หนึ่งก็บ่แข็งแรง พอได้เฮ็ด พอได้มีแนวได้ขายก็ก๊อกแก๊กๆ นำเพิ่น แดดอ่อนๆ นั่งเฮ็ดอยู่ฮ่ม บ้งกำลังสิขึ้น บักเขือแล้วพี่น้องเอ้ย ไป กำลังออกดอกออกหมาก ไป พาไปชมสวน ชมสวน ชมสวน ตัวบ้งกำลังสิมาเจาะ บ้งมาขึ้นบักเขือ บ่ได้ฉีดยา ออกหมาก มะเขือยาว พริกเลย เก็บกินพี่น้องนี่ หมากดกอยู่เด้ ตัวน้อยๆ อยู่ หมากเพิ่น ว่ามันหมากพริกชี้ฟ้า บ่แม่น ซื้อเบี้ยเขามาแต่ตลาดนัด หมากมันลงดิน หมากมันลงทางใต้ ก็บ่เห็นหมากมันชี้ฟ้า มีแต่พริกขาว สีขาวกับชี้ฟ้าอยู่ อีตู้ ถิ่มไว้ก็พอได้เก็บกินเก็บขาย ได้ 5 ได้ 10 พี่น้องเอ้ย เอาหญ้าออกแล้ว ซุมนี้ก็ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย เป็นหมากเขียว เขียวๆ กำลังออกดอกขึ้นหมดแล้ว ผักไท ผักบัว ก็พอได้เก็บกิน กำลังออกดอก กำลังหมากดกอยู่ นี่ต้นหญ้างำมันก็ออกพี่น้องเอ้ย หว่านในผักลง ผักชีลง ผักก็เกิดเต็ม มันผักนอกที่เสียอยู่ อันมาลอยไม่เลี่ยอยู่พุ่น ถากออก มันว่าหญ้าอันมันก็ออก ก็สิได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยอยู่ ที่ได้กินหมาก มันก็ออกดอก ออกไก่สีดาพี่น้อง ยังบ่ทันหลายก็เริ่มห่อไปนำ ก็เก็บไปมื้อวันพุธนั่น 6 โล ยังบ่ทันได้แก่อีก ก็เลยบ่ทันได้เก็บ แต่เพิ่นกำลังสิเริ่มออกดอกใหม่ ออกดอกออกตุ่มๆ อยู่ บ่ทันหลายๆ ดอกนั่นล่ะ กำลังเป็นดอก บ่ทันได้มีหมากห่ออีก สีดาถิ่มช่วง ต้นกำลังออกหมากน้อย หลายอยู่ บ่ทันใหญ่ นี่ก็ได้ขายดีแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้ก็ขาย 35 สีดาหมดหมากขาย 35 พอได้เก็บบ่น้อ มันบ่ขาวก็บ่อยากเก็บ ถ้าแต่ขายของ หญ้าบักพริกก็อั้นพีรี่อยู่ ก็เลยเอาหญ้าบักพริกซะก่อน มันกำลังเริ่มออกดอกออกหมากใหม่ หมากขาวไป ว่าได้ขาวคัก กำลังสิเริ่มใหญ่อีกละ สิได้ห่ออีกละ เดี๋ยวมันใหญ่ก็ห่อไปนำ ขาวอยู่ตัวนี้ ขาวอยู่ ขาวอยู่ บ่ได้เล็ม บักสีดาไปนำอยู่เด้อนี่ หาเบิ่งก็จะได้จัก 3 โล 4 โลจ้ะ ชมสวนนำกันเด้อจ้า เอาหญ้าพริกบักเขือแล้วก็มาชมสวนจ้ะ นี่ ลางต้นก็บ่ทันได้มีห่อ กำลังออกหมากออกหมาก เดือนหน้าเดือนในพุ้นสิหลายบัดนี้ คลิปนี้ก็มีเท่านี้เด้อจ้า กดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อจ้า ช่องสมผักเจริญฟาร์มแชนแนล ดกดก บ่ทันใหญ่ เออ เป็นใหญ่สิห่อทันบ่ละบาดพี่น้องเอ้ย สิได้หยุดกิจการ ขายของไว้ก่อน คลิปนี้ก็มีเท่านี้จ้า สวัสดี